สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า อสูรแห่งกกอก ปฐมบท ซื้อน้ำแข็งรอพ่อกับแม่กลับมาตอนเที่ยงนะลูก เป็นประโยคสุดท้ายที่เด็กน้อยวัย3 ขวบได้ยิน และเห็นแม่ยื่นธนบัตรให้กับพี่สาวคนโต หนูน้อยไม่ได้คิดเลยว่านั่นจะเป็นภาพสุดท้ายที่จะได้เห็นแม่กับพ่อทันทีที่แม่ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปที่สวนยาง ส่วนพ่อขับรถไถออกไปที่นาที่รับจ้าง เด็กหญิงตัวน้อยก็ร้องขอให้พี่สาวเปิด YouTube ให้ดูการ์ตูนไดโนเสาร์เรื่องโปรดทันที ขนาด8 โมงกว่าๆคุณตาขี่มอเตอร์ไซค์มาชวนไปเล่นที่เถียงนาเด็กน้อยยังปฏิเสธ ขอดูการ์ตูนอยู่บ้านดีกว่า คุณตาไปแล้วแต่เด็กหญิงจำต้องพับโน้ตบุ๊กและตามพี่สาวคนโตไปซื้อน้ำแข็งแต่โดยดี ไม่ใช่เพียงเพราะแม่สั่งไว้แต่เพราะพี่สาวสัญญาจะเจียดเงินมาซื้อน้ำส้มของโปรดให้ด้วย เด็กหญิงเดินตามพี่สาวไปแต่โดยดีใจหนึ่งนึกถึงรสหวานอมเปรี้ยว หอมส้มของสินจ้างที่จะได้รับ อาหารเช้าเมื่อ7 โมงกว่าๆมีเพียงข้าวไข่เจียว3 คำน้ำส้ม1 กล่อง เริ่มทำให้ท้องร้องนิดๆเดินมาถึงร้านค้าราวๆ8 โมงครึ่งเด็กหญิงอดอมยิ้มไม่ได้ที่พ่อค้าชื่อเดียวกันกับน้าชาย เสียดายที่น้าชายเลี้ยงวัวไม่มีร้านขายขนมไม่งั้นเธอคงจะพุงกางเพราะอยากกินอะไร คงได้กินสมใจ แต่นี่อะไรก็ต้องซื้อ แถมขากลับเด็กหญิงยังพบกับน้าอีกคนที่หยอกเย้าจะขอกินน้ำแข็งที่พี่สาวซื้อมา กลับถึงบ้านก็มานอนเล่นดู YouTube ต่อแล้วก็เริ่มเบื่อ เวลา 9:11 น.เด็กหญิงขอไปเล่นใต้ต้นมะม่วง เมื่อพี่สาวอนุญาตเธอจึงพับโน้ตบุ๊กแล้วไปเล่นเก็บมะม่วงใส่หลุมหน้าบ้าน น้าสาวน้องของแม่เจ้าซูโม่กระดิกหางต้อนรับเด็กน้อยอย่างยินดี เล่นกับหมาตัวเป็นๆสนุกกว่าเล่นกับไดโนเสาร์ในจอเยอะแยะ แถมเธอยังมือลั่นไปเปิดเอาการ์ตูนเพลงภาษาอังกฤษ ฟังไม่รู้เรื่องสักนิด เมื่อเห็นพี่สาวละสายตาจากโทรศัพท์ หันมามองหา เด็กหญิงโบกมือยิ้มให้ ราวกับจะบอกว่าหนูยังอยู่ตรงนี้ เด็กเอ๋ยเจ้าคงไม่รู้อีกเหมือนกันว่านั่นคือครั้งสุดท้ายที่จะได้เห็นพี่สาว เล่นเก็บมะม่วงโยนลงหลุมได้ 2-3 ลูกเพลินๆอ้าวเจ้าซูโม่ไปไหนแล้ว เด็กหญิงนึกห่วงหมาจึงลุกเดินตามหาลืมคำสั่งแม่ไปสนิทใจ ว่าจะไปไหนต้องบอกพี่ก่อน เห็นหางตั้งธงไวๆของเจ้าซูโม่ เด็กน้อยเดินตัดสวนมันสำปะหลังจนมาถึงสวนยางตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ความร่มครึ้มทำให้นึกหวาดกลัวแสงสว่างที่ส่องลอดใบยางสร้างภาพลวงตาคล้ายมีอสูรร้ายจ้องรอจะจับตัวจะทำร้าย จนกระทั่งเด็กหญิงยิ้มอย่างยินดี ภาพที่คุ้นชินใบหน้าเปื้อนยิ้มของชายคนนี้ ทำให้เด็กหญิงกางแขนแล้วก็โผล่เข้าไปหา พร้อมส่งเสียงเรียกลุงจุดๆๆแต่แวบหนึ่งที่ลมชายเขาพัดผิว การกิ้วอย่างต้นไหววูบวาบ ทำให้แสงเงาผิดรูป ภาพชายผู้ที่กำลังยิ้มตรงหน้า บิดเบี้ยวไป กลับกลายเป็นอสูรร้ายแยกเขี้ยวแขนที่อ้ารับหลานแลดูคล้ายเหยี่ยวร้ายสยายปีกกางกรงเล็บตะปบเหยื่อเท้าน้อยๆหยุดชะงักแต่สายไปเสียแล้ว หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า รออ่านต่อค่ะป้า รอวันให้คนที่มันทำกับน้อง ได้รับกรรมที่มันทำเร็วๆค่ะ อ่านแล้วถึงกับจุกนี่แค่เริ่มนะคะ อ่านแล้วน้ำตาไหลเลย การเล่าเรื่องทำให้น่าติดตามมากค่ะ ฝีมือจริงๆขอคารวะสามจอก อ่านถึงบรรทัดสุดท้ายทำไมมันหดหู่ในหัวใจจัง นึกภาพตามแล้วเศร้ามากทำไมเวรกรรมที่ทำกับน้อง หรือรู้เห็นทุกอย่างไม่ตามมันสักที คนที่ทำจิตใจยิ่งอสูรกายขอให้เวรกรรมจงตามมันและลูกหลานของมันตกตามกันในชาตินี้ ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะคะที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์ถึงประเด็นที่ทางด้านของช่อง YouTube มานาสตอรี่ได้ทำคลิปที่ว่า ล่าสุดเช้านี้แอดมานา มารายงานตัวแล้ว ทางด้านของป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า มีจำเลยทั้งหมด3คนในคดีนี้แต่มีคนเดียวที่กล้าหาญ ยืดอกรับว่าต้องมารายงานตัวตามคำสั่งศาลและบำเพ็ญประโยชน์แต่จำเลยอีก2คนอย่างช่างพงและชัยพล หลบหลบซ่อนๆอายคนที่มารับโทษหรือไง ตอนตัดต้นไม้ในที่ป่าสงวน ทำไมอวดคนทั้งโลกถ่ายคลิปไว้กล้าๆหน่อยสิน่าจะถ่ายคลิปตอนทำดีบำเพ็ญประโยชน์บ้างนะ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า รอลงอาญาคือบริสุทธิ์ไม่มีความผิดไม่ติดคุกทั้งติ่งและนักกฎหมายได้ว่าได้ ปู่ปาริกาศักดิ์สิทธิ์จริงโดนทุกดอก ไม่ว่างไม่ว่างยุ่งกับการหาคอนเทนต์หายอดวิวอยู่จ้า ขี้ขาดมานามารายงานตัวคนเดียวเหรอคะ